ต้อนรับเข้าสู่นะคะ Day สามสิบเก้า อ่า แต่ขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ ปรับกล้องสักนิดนึง ย้าย ย้ายในเรื่องราวของนะคะ การที่จะถ่ายทำอ่ะ มาทางนี้ดีกว่าเนาะ มาทางนี้ดีกว่า โอเคนะคะ มา มาไลฟ์สดกลางทะเล มาไลฟ์สดกลางทะเลมีความรู้สึกมันฟินมากนะคะ ฟินมากและมีความสุขขอบคุณนะคะ ที่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของนะคะ น้ำลงค่ะ น้ำลงแล้วก็ทะเลสงบคลื่นไม่กระทบฝั่งเหมือนก่อนหน้านี้ ดังนั้นน่ะช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลาของธรรมชาติก็สอนให้เรารู้นะคะว่าฤดูกาลมันเปลี่ยนนะคะ สถานการณ์มันเปลี่ยนเราก็ปรับไปตามสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุดนะคะ การใช้ชีวิตนะคะ มันจะต้อง โฟลว์ อ่า โฟลว์ไปตามธรรมชาตินะคะ โฟลว์ไปตามธรรมชาติคือธรรมชาติจะมีการไหลลื่นนะคะ ไหลลื่นและไม่มีอะไรคงสภาพความเป็นอยู่แบบเดิม เข้าใจไหมคะ ไม่มีอะไรที่คงสภาพความเป็นอยู่แบบเดิม มีแต่นะคะ มันเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบไป เมื่อวานนี้นะคะ เรามีเรื่องของการ เดย์ สามแปด เราบอกว่าต้องเลือกนะ วิถีชีวิตเราต้องเลือกนะคะ บางคนถามว่าแล้วจะเลือกยังไง อ่า เดย์นี้นะคะ เมนทอร์เจจี้มีคำตอบค่ะ เลือกนะคะ ด้วยการที่ไม่ต้องเลียนแบบใครได้ไหม เออ เลียนแบบใครไปทำไม นี่เป็นคำถามได้ไหมนะคะ อย่าเลียนแบบใครได้ไหม ไม่ต้องหาไอดอลได้หรือเปล่านะคะ เราเนี่ยคือไอดอลของตัวเราเอง เราเป็นแบบของเราเองที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ ดังนั้นการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันสำคัญที่สุด การเป็นตัวของตัวเองมันสำคัญที่สุด ดังนั้นหัวข้อ Day สามสิบเก้า นี้พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้เราก็จะไปกันไม่ได้นะคะ เราจะมาติดตรงที่ว่าอ้าวนะคะ รู้แล้วนะคะ ชีวิตคือพลังงาน พลังงานนะคะ มีในเรื่องราวของนะคะ การขับเคลื่อนด้วยแบบไหน ด้วยอารมณ์ความรู้สึก ก็รู้แล้ว เราก็รู้แล้วว่าถ้านะคะ เรามีความรู้สึกอะไรยังไงในตัวเรานะคะ เราเป็นผู้สั่นสะเทือนความรู้สึก นั่นก็คือเป็นการสั่นสะเทือนพลังงานไปสู่นะคะ สำหรับโลกภายนอก แล้วมนุษย์ทุกคนนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งส่งคลื่นพลังงานดีๆ ช่วยโลกใบนี้ได้ Heal the world เข้าใจไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีพลัง มีนะคะ ความสำคัญต่อโลกใบนี้ทุกคน คุณถึงได้รับของขวัญชิ้นพิเศษนะคะ ของขวัญชิ้นพิเศษที่มาอยู่ในกายภาพที่มหัศจรรย์ กายภาพมหัศจรรย์ที่ถ้าคุณรู้นะคะ วิธีการนำพลังในตัวคุณออกมาใช้ คุณจะรักและหวงแหนชีวิตคุณมากมายยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะบอกเลยว่าบอกไม่ได้ว่าจำนวนกี่กี่เท่าที่คุณจะรักชีวิตของคุณแล้วคุณจะหวงแหนชีวิตของคุณเพื่อที่จะสร้างสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณที่คุณได้รับเข้าใจไหมคะดังนั้นวันนี้เนี่ยจงเป็นตัวของตัวเองอย่าเกรงใจใครค่ะอย่าเกรงใจใครนะคะคุณอยากจะทำอะไรถ้าตัวบทกฎหมายบอกว่าไม่ละเมิดใครจงทำแต่ไม่เกรงใจใครในที่นี้ไม่ได้หมายไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปนะคะไปยกตนข่มท่านจะไปเปรียบเทียบหรือจะอะไรต่างๆตรงนั้นไม่เอามาใช้ไม่เอามาใช้นะคะเพราะพลังงานเหล่านั้นมันใช้ไม่ได้เลยกับการที่จะมีชีวิตที่ประสบสุขและประสบความสำเร็จนะคะเราอยู่ในเขตของเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในโปรแกรมเก้าสิบวันนะคะเปลี่ยนทุกอย่างทั้งหมดที่มันแบบปฏิปต่อหรือนะคะมันเป็นปุปุปะปะปังพังนะคะแล้วในเรื่องราวต่างๆนะคะที่มันใช้ ไม่ได้ผลก่อนหน้านี้นะคะมันถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนนะการโปรแกรมชุดคำสั่งชีวิต นะชุดคำสั่งชีวิต โปรแกรมชีวิตนะคะในรูปแบบที่มันเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับตัวเรานะคะแต่ละคนเนี่ยได้กายภาพมามันเป็นเรื่องราวที่ทรงคุณค่าเหลือแต่วิธีการโปรแกรมชีวิตนะคะอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพและได้เกิดในเรื่องของพลังงานที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อโลกและต่อประเทศไปนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีเรื่องเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะวันนี้ก็ Mentor จีจี้ก็ใส่คลิปในเรื่องของการที่เป็นตัวเป็นตัวของตัวเองนะคะอย่างไม่เกรงใจใครมาหนึ่งคลิปละวันนี้นะคะมีการสอนลูกศิษย์เรื่องวิธีการใช้พลังงานอ่าพลังงานที่อยู่ในตัวเองนะคะเป็นเป็นเวิร์กช็อปที่ให้รู้ว่าเราเราแต่ละคนอ่ะมีพลังงานที่สั่งได้นะคะเราสามารถที่จะสื่อสารกับพลังงานในตัวเราได้แล้วก็สั่งนะคะให้สิ่งที่เราต้องการปรากฏได้นะคะแล้วมันเป็นเวิร์กช็อปที่วันนี้สอนลูกศิษย์ลูกศิษย์ก็อึ้งเลยนะคะเดี๋ยวจะทำอัดคลิปวิดีโอตรงนี้ไว้ให้พวกเราทุกคนทุกท่านด้วยนะคะที่สนใจที่อยากจะนะคะเรียนรู้วิธีการที่จะ จะสั่งนะคะและก็ใช้พลังงานในตัวเราแบบเป็นมิตรต่อโลก <laughs> เป็นมิตรต่อโลกนะคะและเป็นเรื่องราวของการที่จะสร้างนะคะในเรื่องราว เขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างแล้วก็อวยพรให้กับประเทศนะคะประเทศแผ่นดินเกิดแล้วถึงแม้กระนั้นนะคะเมื่อเราให้กับโลกสันติสุขแล้วให้ประเทศเกิดเป็นเมืองศรีวิไลแล้วให้ผู้คนในประเทศมีความสุขแล้วถึงเวลานั้นนะคะจิตของเราจะโน้มในเรื่องราวของการที่โอเคดวงจิตอันนี้นะคะสามารถที่ จิตใหญ่ใจใหญ่นะคะมอบให้กับโลกสันติสุขได้นะคะให้ประเทศที่มีความสุขได้ในที่สุดนะคะจิตก็จะยอมที่จะไม่มีแรงต้านในการที่จะมอบพรให้กับตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวของกุศโลบายนะคะหลากหลายชั้นมากนะคะในเก้าสิบวันนี้ตามตามนะคะตามนิดนึงนะคะเพราะว่าเมนทอร์จีจี้มีข้อมูลนะคะในเรื่องราวค่อนข้างจะหลากหลายและก็คัดกรองนะคะในเรื่องราวที่ จำเป็นและสำคัญที่สุดให้กับทุกคนทุกท่านที่ตามในเพจนี้นะคะแล้วหลังจากครบเก้าสิบวันนะคะ <coughs> เมนทอร์จีจี้นะคะจะรับ coaching พิเศษเป็น coaching พิเศษฟรีนะคะเป็น coaching พิเศษฟรีสำหรับคนที่ต้องการรู้นะคะขุมพลังในตัวเองอย่างชัดแจ้งนะคะเราจะเปิดกลุ่มพิเศษนะคะเป็นกลุ่มลับอ่าเป็นกลุ่มพิเศษนะคะรับเพียงแค่สิบท่านเท่านั้นนะคะสิบท่านเท่านั้นที่ต้องการนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆนะคะไม่เอาคนล้อเล่นนะคะไม่เอาคนอยากลองของนะคะเพราะไม่มีของให้ลองเข้าใจไหมคะมีแต่คนอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆเพียงแค่สิบคนสิบท่านเท่านั้นนะคะเข้ามาในสุ่มมาในกลุ่มลับพิเศษนะคะเพื่อที่จะให้นะคะในเรื่องของข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ทางกายภาพจิตวิทยาในการสร้างชีวิตแล้วนะคะวิธีการที่จะค้นพบพลังงานในตัวเองให้ทุกคนทุกท่านนะคะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงและนำพลังงานเหล่านี้ไปใช้กับชีวิตตนเองและเอาไปใช้กับคนในครอบครัวในทางที่ถูกต้องและสร้างสรรค์นะคะเพราะว่าเมนทอร์จีจี้มาในจุดในเรื่องของการที่ เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงานชีวิตต่างๆก็เพื่อนะคะที่จะนำข้อมูลข่าวสารดีๆให้กับทุกคนได้เข้าถึงนะคะให้กับให้ทุกคนได้เข้าถึงให้นะคะได้รู้จักในเรื่องของชีวิตที่มีความสุขความสำเร็จอย่างแท้จริงและที่สำคัญเรื่องสุขภาพนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ การที่เรารู้นะคะในเรื่องราวของพลังงาน ลมเขาเรียกพลังงานปราณหรือภาษาอินเดียเรียกว่าพลังปานานะคะหรือภาษาจีนเรียกว่านะคะชี่นะคะพลังชี่กงนะคะหรืออะไรต่างๆที่ชาวยุโรปกับทางตะวันตกนะคะเรียกว่า เขาเรียกว่า power of life นะคะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพลังในในร่างกายของเรามันมีการนะคะเขาเรียกว่ามีการพิสูจน์นะคะมีการทำงานวิจัยนับนะคะนับไม่รู้กี่มหาวิทยาลัยหรือกี่สถาบันรวมทั้งไม่รู้กี่ปีนะคะทำการ record บันทึกและมีงานวิจัยอย่างชัดเจนดังนั้นนะคะเมื่อครบเก้าสิบวันนี้นะคะท่านใดที่จริงจังอยากเรียนรู้วิธีการที่จะเข้าถึงพลังงานชีวิตตัวตนอย่างแท้จริงเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องการอ่อนกว่าวัยเรื่องอะไรต่างๆจะฟื้นฟูกลับมานะคะคือสุขภาพไม่ดีสุขภาพก็จะดีขึ้นใครที่อยากจะมี ความอ่อนวัยกว่านะคะอายุนะคะมันก็จะ revert กลับมานะคะอย่างมหัศจรรย์มากนี่คือเป็นพลังที่อยู่ในตัวเราและเรื่องสุขภาพสำคัญย้ำอีกทีหนึ่งนะคะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเราสั่งได้นะคะเราสั่งได้อันนั้นเป็นลักษณะของคนที่ต้องการรู้จริงๆขอแค่สิบคนนะคะขอแค่สิบคนอันนี้ประกาศไว้ตั้งแต่ Day สามสิบเก้านี้เลย Day สามสิบเก้านี้เลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่จะจะคัดเลือกคนที่จริงจังแล้วนะคะในสิบท่านนี้นะคะก็ขอคนที่ต้องการนะคะเปิดโลกทัศน์ตัวเองนะคะจากจากความไม่รู้นะคะว่าพลังงานอยู่ในตัวเองก็จะได้รู้อย่างเต็มที่นะคะตรงนั้นเป็นอะไรที่ไม่สามารถมาพูดได้ในหน้าเพจที่เป็นสาธารณะแบบนี้เอาเฉพาะคนที่ต้องการรู้จริงๆนะคะแล้วก็เมนทอร์จีจี้ก็จะถ่ายทอดนะคะให้ทุกคนได้เข้าใจว่าพลังที่แท้จริงอยู่ในตัวเราอยู่ใกล้เราและอยู่กับเราตลอดเวลาไม่เคยจากไปไหนเลยแม้เรารู้เราไม่รู้เราก็ใช้อยู่ดีนะคะบางทีเราใช้แบบไม่รู้ตัวนะคะบางทีเราใช้แบบไม่รู้ตัวถ้าเราใช้แบบเข้าใจและนะคะใช้ประโยชน์อย่างอ่าอย่างเข้าใจในวิธีการและขั้นตอนมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเรามากมายมากมายค่ะนะวันนี้ก็นะคะเอาทะเลมาฝากทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีในเรื่องราวของนะคะหัวข้อของเดย์นี้ก็คือว่าขอให้ทุกคนทุกท่านเป็นตัวของตัวเองค่ะนะคะทุกคนทุกท่านเป็นตัวของตัวเองการเป็นตัวของตัวเองนะคะไม่ต้องไปถามใครนะคะไม่ต้องถามว่าฉันเป็นฉันเป็นยังไงฮืออะไรเนี่ยไม่ต้องนะคะคุณแค่สัมผัสนะคะที่หน้าอกนะคะเอามือซ้ายหรือขวาก็ได้ค่ะจับที่หน้าอกนะคะเบาๆนะคะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ สูดลมหายก็เรียกว่าสูดลมหายใจให้เต็มท้องนะคะลึกๆแล้วก็ผ่อนออกเบาๆและยาวๆกว่าเดิมนะคะอ่าอยู่ประมาณนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีแค่นี้สภาวะนะคะสภาวะของจิตนะคะก็เข้ามาเฝ้าที่กายแล้วนะคะคุณก็สามารถที่จะสัมผัสในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือนะคะจิตที่ต้องการให้ตัวคุณเองเป็นอะไรถามกับจิตของตัวเองค่ะถามหัวใจตัวคุณเองนะคะถามใจตัวเองค่ะอย่าไปถามนะคะความรู้สึกของผู้อื่นนะคะเพราะว่าแต่ละคนต้องรับผิดชอบในความรู้สึกและชีวิตของแต่ละคนค่ะดังนั้นนะคะวันนี้ด้วยความรักค่ะนำในเรื่องราวหัวข้อนี้มาให้พวกเราก่อนแล้วมีเวิร์กช็อปอะไรต่อไปนะคะเดี๋ยว Mentor จีจี้มาไลฟ์สดพบกันทุกวันทุกวันหัวข้ออันไหนที่สำคัญในช่วง เก้าสิบ วันนี้จะนำมาให้อย่าง Unlimited และก็นะคะมาพบด้วยความรักและห่วงใยทุกคนบ๊ายบายนะคะพรุ่งนี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ